โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปย์ที่โลกใหม่กันบ้างนะครับ เห็นมีน้องๆเขาขอมานะฮะ ก็วันนี้นะครับผมเก็บผลพระได้ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเปย์ผลพระให้ใครนะฮะ โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ร้าน FestZa Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ลาวาบักกลับมาระเบิดอีกครั้ง ฉลองปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เปิดบริการขาย Robux เริ่มที่ rate เจ็ด ระบบ ไอ ดี Pass และมีบริการเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น รับเติมเพชรใน Free Fire รับกดผลปีศาจในแบบ Blox Fruits จำหน่ายบัตร Garena และบัตร One to Call บัตร True Money และ อี เอ็กซ์ Cash ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook เติม Robux ง่ายๆเพียงแค่สามขั้นตอน ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตามหาคนฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเราก็เจอคนหนึ่งแล้วนะครับ เขามีโยรุด้วยนะครับ เขาน่าจะรวยแหละ แล้วก็เผ่าขั้นสามด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราเจอคนหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย เขามีโยรุด้วยนี่ครับ คงไม่น่าใช่คนฟาร์มหรอก น่าจะเป็นนักล่าค่าหัวนะครับ สองล้านห้า โอ้ มีแต่นักล่าค่าหัวทั้งนั้นเลย โอ้ จะมีคนฟาร์มไหมเนี่ย แล้วคนนี้ก็หกล้านนะครับผม โอ้ แล้วผมจะเอาผลปีศาจไปแจกใครดีล่ะเนี่ย มีแต่นักล่าค่าหัวท่านผู้ชม โอ้ แล้วข้างบนเขาก็ตีบอสนะครับ อ๋อ น่าจะตีบอสกันอยู่นะครับ จะได้แจกผลพาไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่นะครับค่าหัวล้านสี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยมีคนเข้ามาสองคนสามคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะครับ จะออกก็ไม่ได้เสียดายผลพระ โอ้เป็นทหารเรือหมดเลยนะครับ อ่ะ เราเจอคนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่านะครับ อ่ะแจกให้เลยนะครับผลพระนะครับ ให้เลย ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ให้แบบไม่มีเงื่อนไขเลย <laughs> ยินดีด้วยนะครับเอาคนนี้ไงค่าหัวล้านสี่นะครับผม เออ อ๋อเขาใช้ผลมืดอยู่คนนี้นะครับ คนนี้ค่าหัวหกล้าน คนนี้ค่าหัวหกล้านนะครับ อืมมายืนทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย อ๋อคนนี้เขาวอนใช่ไหมเออคนนี้ค่าหัวหกล้านเลยจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ที วาย นี่น่าจะย่อมาจากแทงแทงกิ้วนะครับอืม เอ้า <laughs> โอเคแจกไปแล้ว ไม่มีใครต้องการผลพระของเรานะครับไม่รู้เขาจะไปทำอะไรเนอะ โอเคก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับไม่มีใครฟาร์มเลยอ่ะผมจะแจกก็จะแจกช่วงแถวแถวนี้เนอะแถวแถวนี้โซนแถวแถวนี้นะครับผมจะไม่ไปไกลนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมย้ายเซิร์ฟมาอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเจอคนฟาร์มหรือเปล่านะหรือจะเจอแต่คนลากค่าหัวกันนะ ไม่เจอคนฟาร์มเลยท่านผู้ชม มีแต่เสียง พี วี พี กันนะครับ ไม่รู้เข้าไปเราจะเป็นเหยื่อหรือเปล่านะ โอ้โหตรงนู้นเดือดมาก ตีโรงงานกันอยู่เหรอ อ๋อตีโรงงานกันอยู่นะท่านผู้ชม โอเคโอเคเราไป ตีเขาด้วยดีกว่านะครับ พันธมิตรไม่ได้ดิ อุ้ยโหย ยังเถื่อนเลย อ่า เรียบร้อย เอ็นโอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยเรามาดีเรามาดีเรามาดี oh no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  อ่า เออเรียบร้อย โอ้โหอย่างเถื่อนอย่างเถื่อนท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มีคนฟาร์มเลยเหรอ โอ้มีแต่คน พี วี พี อะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตามหาคนฟาร์มตามเกาะอื่นดีกว่านี่ครับ อ่า ตรงนี้แบบเถื่อนอะ <laughs> เดโรซ่ามันเถื่อนนี่ครับ เดี๋ยวผมขับเรือไปที่เกาะซอมบี้ดีกว่านะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่เกาะซอมบี้นะครับผม แล้วก็ วนไปเรื่อยๆเผื่อเจอนะครับ โอเค ในที่สุดเราก็ตามหาคนที่ฟาร์มเลเวลจนเจอนี่ครับ อ่า นู่นคนนี้หรือเปล่า ง้อ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยเด้อ ค่อยมาดีเด้อ อุ้ย คนนี้ใช้ผลสั่นสะเทือนด้วย ชื่ออะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปพิวสองให้คนนี้เนี่ยครับผม คนนี้น่าจะฟาร์มอยู่แหละ อืม เอาไปหนึ่งชั่วโมงเลย เอาไปหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ กิฟ คนนี้ปะ ขอดูอีกที ชื่อไม่ชัด เอ็ก พี นะครับ เอ็ก ดี เอ็ก ดี อันนี้นะครับ โอเค สู้ๆ ตั้งใจฟาร์มนะครับ จู้จู้ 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 โอเค เราไปตามหาที่เกาะอื่นต่อดีกว่านะครับ อืมอือหือโอ้โห หาตั้งนานอ่ะ แบบไม่เจอคนฟาร์มเลยท่านผู้ชม เจอแต่แบบคน พี วี พี อะไรกันอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับ เผื่อแบบจะเจอคนฟาร์มนะครับ โอเคครับผมก็ท่านผู้ชม ผมว่าผมจบภารกิจเปที่โลกใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันแบบหายากมากๆเลยครับ คนฟาร์มที่โลกใหม่ส่วนใหญ่เขาจะ พี วี พี กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาข่าวเกี่ยวกับการอัปเดต สิบสาม มาให้ดูแล้วกันเนอะ ก็เมื่อกี้นี้ครับผมเข้าไปดูในช่องของผู้สร้างนะครับ เขาได้มีการอัปโหลดวิดีโอนะฮะ คล้ายๆว่าจะเป็นดันใหม่นะครับ ก็เป็นดันของผลด้ายนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขากันเลยดีกว่านะครับ ว่าดันผลด้ายมันเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยเนอะ ไป ก็นี่นะครับผมช่องของผู้สร้างเนอะ ผู้สร้างแบบ Blox Fruits นะครับผม ก็เนี่ยจะเป็นสติงเลดนะครับผมก็เป็นดันของผลด้ายนะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็เป็นคลิปของทางช่องเขานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าแบบ เอ่อนี่อันนี้เป็น skill บินของผลด้ายนะท่านผู้ชม อันนี้เป็น skill บินของผลด้ายนี่ครับ ก็มีหลุดมาเรื่อยๆ skill มีหลุดมาเรื่อยๆนี่ครับ อ่า เอ้ยนี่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  <laughs> นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อกี้เห็นอะไรไหม นั่นคือมังกรท่านผู้ชม เมื่อกี้ดูอีกรอบหนึ่งดูย้อนไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตรงไหนนะ นี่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 เดี๋ยว stop ไปดู นี่นี่ท่านผู้ชมนี่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือมังกรดากอนนะครับผม ว้าว ว้าวว้าวว้าวผลมังกรมาแน่ท่านผู้ชมมาแน่นะครับ ก็อันนี้เป็นดันดันผลได้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับอัปเดตพรุ่งนี้แล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างมันคล้ายๆเกาะเดดโรซาป่ะท่านผู้ชม คล้ายๆเดดโรซาไหม น่าจะเปลี่ยนเดดโรซานะครับ รูปร่างเกาะนี้ก็เป็น skill ผลได้นะครับที่กำลังจะมานะครับผม งอ เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยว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  นี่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  นี่ มังกรทำไมมันตัวแข็งแข็งยัง ท่านผู้ชมผลมังกรนะครับ นี่ครับ เฮ้ย เอาว่ะท่านผู้ชม ผลมังกรครับ นี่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  ว้าวมังกรสี่ขานะครับผม งะ เอาแน่แล้วท่านผู้ชม โอเคก็อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปตัวเต็มนะครับไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนอะเป็นคลิปของทางช่องผู้สร้างครับ MyGame สี่สิบสาม นะฮะก็เป็นผู้สร้างของแมปนี้นะครับ Blox Fruits นะครับโอเคก็จบแล้ว <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปใหม่ของทางผู้สร้างนะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตสิบสามเนอะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนะครับผมแจกของที่โลกใหม่นะก็แจกผลพระไป หนึ่งผลนะครับแล้วก็แจก อี พี คูณสองไปได้แค่คนเดียวนะผมหาเซิร์ฟนานมากนะครับกว่าจะแบบเจอคนฟาร์มสักคนหนึ่งอ่ะก็ขอยุติภารกิจแจกที่โลกใหม่ไว้แค่นี้แล้วกันเนอะก็เอาข่าวอัปเดตสิบสามไปแทนแล้วกันนะโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่เนอะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.